โอ้ครับบรรยากาศสวนผักริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมครับ เกษตรพอเพียงนะครับ อันนี้ เครือมันเกลียวครับนี่มีมันเกลียวมีหมักถั่วครับ บรรยากาศสวนผักหน้า วัดมหาธาตุครับพี่น้องครับจังหวัดนครพนมครับ โอ้อันนี้ก็เป็นสวน อันนี้ผักคะน้าครับกำลังใหญ่ กำลังเป็นแตกก้านใหญ่นะครับนี่ งามขนาดไหม บรรยากาศยามเช้าครับที่ริมแม่น้ำโขงครับ วิถีท้องถิ่นของผู้คนที่อยู่ริมโขงเนาะครับ ในช่วงฤดูน้ำลดนะครับช่วงหน้าหนาวนะ ก็นิยมปลูกผักไว้กินนะครับใน ริมแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับบรรยากาศเนาะข้างหน้าก็เป็น สวนผักสลัดครับนี่แปลงผักสลัดทางนั้นนี่ โอ้ครับเห็นผักสลัดขี้ฮอดหอยแครงครับพี่น้อง บรรยากาศเนาะ หาอยู่หากินนะครับ ตามวิถีพอเพียงครับ โอ้ มะเขือคะน้าผักสลัดมะเพ็ดโอ้คุณนะ เพิ่นเก็บไปกินบ่ โอ้ปลูกหลายเนาะครับ งามขนาดไหม โอ้บรรยากาศสุดยอดสุดยอด ผักยังครับผักสลัดบ่
อันนี้ตักโอครับ
โอ้ผักโอเนาะ
พริกสลัด
โอ้ครับบรรยากาศยามเช้านี่ งามเนาะครับปลูกนะ คะน้ากำลังโตเลยครับนี่ คะน้ากำลังใหญ่กำลังงามนี่ สลัดครับสลัด บรรยากาศสวนผักครับผักสวนครัว ใส่ปุ๋ยยังครับนี่คืองามเลยครับ
อ๋อ มีทั้งขี้ไก่ ขี้วัว จะหาได้
นี่ครับ ปลูกริมโขงเลยบรรยากาศยามเช้านะนี่ ตามวิธีพอเพียงครับ มีผักอีตู่คะน้าครับก็มี บรรยากาศครับให้เบิ่งนะ ข้างหน้าก็เป็นภูเขาฝั่งลาวครับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสป.ลาวครับ บรรยากาศเนาะ อากาศเย็นสบายๆนะ โอ้ครับพุ่นนะ ท้องฟ้าก็งามครับ โอ้ครับทางใต้ก็มีแปลงผักครับ ทางใต้เห็นนะนี่ มีผักบุ้ง มีผักบุ้งผักกาดผักอีตู่ กะหล่ำก็มีสลัดก็มี บรรยากาศยามเช้า ผักกาดก็มีครับ ยีพาเบิ่งไอ้ ผักกาดกับข้ามผักถั่วนะ ออนโซนครับผักมะงามสะอ่อนนะ นี่ครับผักกาดครับ ผักกาด ผักกาด ส่วนทางซ้ายมือครับหมักถั่วครับ หมักถั่วกำลังแตกเครือนี่ กำลังเป็นหมาก ถั่วฝักยาวครับนี่ ถั่วฝักยาวนี่เป็นหน่วยแล้วนี่ ถั่วฝักยาวครับ ให้เบิ่งมุมกว้างๆครับนี่ เจ้าของสวนกำลังลกผักบุ้งไปกินนะ สำหรับผู้คนที่มาวิ่งยามเช้าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็มาแวะซื้อเลยครับ ซื้อผักไปกินนะเฮ็ดกินนะ ทางเทิงก็จะเป็นแปลง มันแก้วครับ นี่ครับแปลงมันแก้ว แปลงมันแก้วนี่เอาไปนึ่งแซ่บเลยนี่เอาไปนึ่งไปเผาแซ่บนี่ นี่ครับ บรรยากาศเนาะหน้าวัดมหาธาตุครับ หน้าวัดมหาธาตุเทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ส่วนด้านขวามือเนาะ มีทั้งแปลงผัก มีทั้งแปลงคะน้าแปลงกะหล่ำครับแล้วก็แปลงหมักถั่วก็มีครับ เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งบรรยากาศในสวน ผักแปลงผักนะ ดินน้ำโขงนะครับเนาะปลูกอย่างก็งามครับ อันนี้เป็นผักคะน้าครับกำลังใหญ่ครับ นี่ครับอันนี้หากระปลูกได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับนี่ คะน้านะแปลงคะน้ากำลังใหญ่กำลังงาม เกษตรพอเพียงครับ นี่ครับ อันนี้ค้างหมักถั่วครับอันนี้ ค้างถั่วลันเตานะครับ ค้างหมักถั่วนี่ โอ้กำลังแตกเครือกำลังแตกกิ่งแตกใบนะ โอ้ครับปลูกหลายเติบไปนี่ปลูกเยอะมาก ข้างหน้าที่ไกลๆก็เป็นสวนอันนั้นครับ สวนคะน้าครับ แปลงคะน้านะ โอ้ครับ วันนี้ครับแม่โขง ออนทัวร์มาเก็บบรรยากาศสวนผักครับแปลงผักริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมครับอยู่บริเวณหน้าวัด มหาธาตุครับนี่ครับพระกำลังบิณฑบาตนะครับนี่ พระกำลังบิณฑบาตอยู่ครับ โอ้ ดินหาดดินน้ำโขงครับปลูกอย่างก็งามครับพี่น้อง งามมะลีไหมนี่ คะน้าครับนี่ กำลังแตกใบกำลังแตกง่าให้มันใหญ่นะ กรอบเอาไปแช่น้ำแข็งแล้วกินกรอบๆนี่แซ่บเลยครับคะน้านี่ โอ้ครับคุณนะ ทางพุ่นก็เป็นผักกะหล่ำครับทางพุ่นไกลๆนะยังไม่เบิ่งก่อนนะ โอ้ โอ้ครับอันนี้ เป็นข้างถั่วฟักยาวครับอันนี้ นี่ครับด้านหน้าเนาะ ถั่วฟักยาวครับถั่วฝักยาวกำลัง เติบโตนะกำลังใหญ่ นี่ครับกำลังเป็นเครือนี่กำลังไต่ขึ้นมานี่ ถั่วฝักยาวครับพี่น้อง กำลังใหญ่นี่ นี่ผักกาดครับอันนี้ แปลงผักกาดใหญ่นี่ แปลงผักกาดโอ้ อันนี้แตงกวาครับแตงกวากำลังกล้านี่หากกล้าแล้ว นี่ครับ มันเกลียวครับอันนี้มันเกลียว มันแก้วอันนี้ โอ้ครับด้านหน้าครับ กะหล่ำครับ กะหล่ำปลูกริมโขงเลยบรรยากาศงามขนาดนี้ หากระใหญ่กำลังใหญ่ โอ้ครับ นี่ครับ กะหล่ำครับ กะหล่ำกำลังงามเลย
เนี่ยอยู่ดีต้องมองเป็นริ้วอย่างนี้สวยไหมลูก นี่
โอ้ครับสวยงามมากครับผักกะหล่ำครับ กำลังเป็นซองกำลังใหญ่นะ โอ้ครับคุณนะ สวนผักครับ เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งครับนี่ออนซอนมันงาม โอ้ครับ อันนี้กำลังใหญ่ครับขวามือนะ กะหล่ำกำลังใหญ่ พูดนะ โอ้สุดยอดแล้วนี่ บรรยากาศครับ ให้เบิ่งบริเวณกว้างๆของสวนผักริมโขงครับ ผู้คนก็มาเล่นมาออกกำลังกายยามเช้าเลยครับนี่ ถึงเขื่อนนะ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับเนาะนี่ครับก็มีทั้งเรือหาปลา มีทั้งตูบทั้งแพเนาะ สำหรับชาวประมงนะครับนี่ น้ำโขงกำลังลดลงครับในช่วงหลังปีใหม่ครับ นี่ครับ มีตูบมีเรือ มีแพหาปลาครับของพี่น้องฝั่งไทยนะ ชุมชนวัดกลางวัดมหาธาตุครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนี่โอ้คนนะ งามงามสุดยอดครับสุดยอด แปลงผักสวยงาม โอ้ครับคุณนะ